สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ กับอ้อมนะคะ รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น Vs ภรรยาคนไทยค่ะ รายการที่อ้อมจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็เรียกว่าแนวความคิดที่จะนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้สำหรับคนที่เรียกว่ากำลังสานความสัมพันธ์กับหนุ่มญี่ปุ่น ผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเข้ามาเรียกว่าเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าเข้ามาดูที่ช่องอ้อมได้นะคะ ก็ใครที่เรียกว่าอยากทราบข่าวสารเวลาอ้อมจะมีการอัปเดตเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ เวลาอ้อมมีการลงอัปเดตคลิปนะคะ วิดีโอใหม่ๆเนี่ยก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอคุณนะคะ ก็ถ้ายามว่างก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ วันนี้อ้อมจะมาพูดถึงนะ เรื่องส่วนตัว ที่ควรถาม และไม่ควรถาม สำหรับคนญี่ปุ่นหรือผู้ชายญี่ปุ่นที่ยังไม่ได้สนิทกันนะคะ อ้อมเชื่อว่าหลายๆคน คงจะมีเคยมีปัญหาแบบอ้อม แบบอ้อมคืออะไร เวลาคุยกับเรียกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย หรือคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย คือมันจะมีเรียกว่า วัฒนธรรมประเพณีหรือว่าสังคมที่เขาปฏิบัติที่แตกต่างกันกับเรา ไม่ ไม่ ไม่เว้นแม้แต่เรียกว่าคำถามที่ถามนะ คือบางทีเราจะใช้นิสัยแบบคนไทยถามกับคนญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันใช้ไม่ได้นะคะ ทำไมถึงใช้ไม่ได้ ทำไมคุณอ้อมรู้ อ้อมรู้หลังจากที่อ้อมอ่ะ คือผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว แล้วก็สามีอ้อมเนี่ย คือเขาก็จะเตือนแล้วก็จะเรียกว่าสอนให้คำแนะนำว่าเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาไม่ควรถามแบบนี้นะ คนไทยเขาถามกันหรอ คือบางทีอ่ะคำถามสำหรับคนไทยอ่ะคือมันชิวๆง่ายๆไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่สำหรับคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเสียมารยาทนะคะ อ่ะโอเค ลองมาฟังกันดูนะคะ อ้อมขออนุญาตแยกก่อนนะคะว่าคำถามที่ไม่ควรถามมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ที่ไม่ควรไปถามและที่ควรถามสามารถถามได้ ห้า ข้อนะคะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวอ้อมมาเริ่มที่ไม่ควรถามก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ควรถามอันดับแรก อันดับที่หนึ่งนี่คือสำคัญมาก คือ ไม่ควรถามเรื่องเงินหรือว่าเงินเดือน นะคะ เป็น มันเป็นการเสียมารยาทนะคะ เพราะว่าเขามองว่าเงินเดือนเนี่ยคือมันเป็นเรื่องส่วนตัว อ่ะ ส่วนตัวอีกแล้ว คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเปิดเผย บาง บาง อ่ะ เรียกว่าสังคม สังคมญี่ปุ่นอะค่ะ บางทีเรียกว่า บางคนอะอาจจะมีเงินเดือนที่น้อย หรือบางคนอาจจะมีเงินเดือนที่เยอะคือมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะเอามาพูดคุยนะคะ มัน มันเป็นการที่จะไปจี้ จี้ เรียกว่าจี้ปมเขาในใจบางคนที่เงินเดือนน้อย แต่แบบ เอ่อมีสมมุติเราไปถามเขาเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นแบบ เออสิ่งที่เขาตอบกลับมามันเป็นสิ่งน่าอายสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขา มองว่าเรื่องเงินเนี่ยเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งคือไม่ควรถามอย่างยิ่งนะคะอันดับที่สองเรื่องครอบครัว มีแฟนหรือยังมีภรรยาหรือยัง มีครอบครัวหรือยังหรือมีลูกหรือยัง เนี่ยคำถามพวกนี้บางทีสำหรับคนไทยแล้วมองว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะทำไมอะถามแค่นี้เป็นเรื่องเรียกว่ามันเป็นเรื่องเบสิกมากเลยแค่ถามเฉยว่ามีแฟนหรือยัง อ่ะโอเคถ้าอ้อมเป็นคนไทยอ้อมก็คิดแบบง่ายๆแหละถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีสามีญี่ปุ่นนะก็ถามทั่วๆไปเวลาเจอเพื่อนคนไทยหรือเพื่อนใครก็แล้วแต่คือแบบเราก็ถาม แบบเรียกว่าเป็นการพูดคุยกันปกติเวลาเข้าสังคมเนาะแต่สำหรับมารยาทคนญี่ปุ่นแล้วการถามถึงครอบครัวเนี่ย ไม่ควรถาม นะคะ นอกจากจะเสียมารยาทแล้วเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าอ่าเหมือนที่อ้อมพูดเมื่อสักครู่ค่ะบางคนยกตัวอย่างนะบางคนผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย เขาอยากจะมีครอบครัวการมีครอบครัวของสังคมญี่ปุ่นคือมันเป็นการที่มีความเรียกว่าครบสมบูรณ์พร้อมหน้าพร้อมตาละเหมือน perfect ในแบบของครอบครัวอยู่ละแต่บางคนเขาอยากมีครอบครัว แต่เขายังไม่ได้มีโอกาสที่จะมีครอบครัวได้ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนคนหนึ่งไปถามเรื่องครอบครัวเขาเขารู้สึกว่า คล้ายๆเหมือนแบบเหมือนเป็นคนที่สังคมแบบ เป็นคนไม่พร้อมสำหรับสังคมเขาอะค่ะนึกออกไหมนึกนะพอจะนึกภาพออกเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องถามเขาว่าอ่าถ้า เรียกว่าเริ่มคุยกันใหม่ๆไม่ต้องถามนะว่ามีแฟนหรือยังหรืออะไรหรือยังนะคะก็เดี๋ยวอ้อมจะมีเรื่องที่ถามได้ก็เดี๋ยวไปฟังดูว่าควรจะถามเรื่องอะไรดีกว่านะคะมันจะได้ไปในทิศทางที่มันบวกขึ้นนะคะสำหรับข้อถัดมาข้อที่สามเรื่องร่างกายสุขภาพ นะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริงแต่ว่าเรียกว่าเขาไม่ควรเขาไม่อยากเปิดเผยข้อมูลอะคือเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรถามนะอันดับที่สี่อาชีพนะคนไทยเราถามอยู่ทำอาชีพอะไรอะทำงานอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ควรถามนะเพราะว่าอ่าเรียกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาเรียกว่าบริษัทเขาหรือบริษัทใหญ่ๆการที่คนคนหนึ่งจะสามารถเข้าไปร่วมงานได้เนี่ยมันค่อนข้างที่ใช้ความสามารถสูงการแข่งขันกันก็สูงแน่นอนว่าอ่าเรียกว่าผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะต้องเข้ามาทำงานเรียกว่านอกเหนือจากที่ไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆแต่เขาสามารถ เรียกว่าหาเงินหาเงินเดือนมีเงินเดือนให้ตัวเองได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยตัวเองว่าอาชีพอะไรอย่างฟรีแลนซ์หรืออะไรทั่วไปอ่ะคือบางทีเวลาบอกไปปุ๊บผู้หญิง ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาชีพผู้ชายคนนี้ที่บอกมาเนี่ยรู้สึกไม่มั่นคงบางทีมันเขาก็กลัวที่ผู้หญิงจะแบบจะเดินจากเขาไปหรือว่ารู้สึกว่ามองว่าอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ย มัน มันไม่สามารถสร้างฐาน ครอบครัวที่มั่นคงให้กับผู้หญิงได้อันนี้พอจะเข้าใจเนาะอันนี้คือในความคิดของทางคนญี่ปุ่นเองนะคะที่เขามองมาแบบนี้นะแต่สำหรับคนไทยเองเนี่ยเรื่องสบายมากทำงานอะไรนู่นนี่นั่นอาชีพอะไรเดี๋ยวถามกันมั่วซั่วไปหมดนะคะเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรไงคนไทยนะคะส่วนอันดับสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือเรื่องอายุ อายุนี่ก็สำคัญ เนาะ บางทีอ้อมเคยเคยเหมือนกันเมื่อก่อนคุยกับเขาช่วงแรกเราก็ถามว่าเอ๊ะเขาเขาเราเขาอายุเท่าไหร่เขาตกใจเลยนะ เขาตกใจจริงๆว่าเออ ทำไมต้องถามอายุอะ ทำไม แบบต้องอยากรู้อายุด้วยอะเมื่ออะเมื่อเมื่อเมื่อเขาให้ความหมายมาเขาให้เรียกว่าเขาให้ข้อมูลแบบนี้ การที่ไม่ควรถามอายุเขามองว่า สังคมประเทศเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ไม่ได้มีผลต่อการทำงานหรือการใช้ชีวิตในสังคมนะคะแค่คุยคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกันได้บรรลุนิติภาวะแล้วคุยกันเป็นเพื่อนกันได้หมดไม่มีการที่แบบว่าคุณอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้แต่ อันนี้อ้อมเปรียบเทียบกับคนไทยเนาะคนไทยจะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเรื่องอายุเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับว่าเช่น อ่า อ้อมอายุน้อยกว่านะคุณอายุมากกว่านะ คนอายุน้อยกว่าจะต้องไหว้สวัสดีคนที่อายุมากกว่าใช่ไหมคะเป็นการเคารพนับถือกันหรือหรือสังคมที่ทำงานใครอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าเราก็ต้องแบบยกมือไหว้สวัสดีกันถ้าให้คนอายุน้อยกว่ามาไหว้คนอายุเยอะกว่าบางทีผู้ใหญ่หรือความเชื่อโบราณก็มีแบบว่าเฮ้อให้คนอายุน้อยมาว่ามาไหว้คนอายุเยอะกว่าเนี่ยจะทำให้อายุสั้นหรือเปล่าอันนี้คนไทยเขามีความเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาไม่มีไม่เขาไม่ได้มีความเชื่อแบบนี้เลยนะคือไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุมากเป็นเพื่อนกันได้หมดไม่ต้องมานั่งไหว้กันไม่ต้องมานั่งนับถือกันเยอะ ไม่มีเลยแค่แบบว่าอ่ะคุยกันรู้เรื่องเข้าสังคมกันได้คุยกันเข้าใจ คบหากันได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอายุเนาะ โอเคส่วนเรื่องอื่นๆที่มีส่วนบ้างเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นเรื่องศาสนากับการศึกษานะคะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวอ้อมครบเรื่องละประมาณห้าข้อเรื่องที่ควรถามนะคะเออไม่ใช่เรื่องที่ไม่ควรถามห้าข้อนะคะส่วนเรื่องที่ควรถามจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาติดตามฟังดูคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอ้อมทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ก่อนต่อกันคลิปหน้าเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย